ต่างๆที่รัฐบาลโจรขบฏมันเข้าไป โครงการต่างๆที่เขาทำ เราไม่จำเป็นต้องไปโชว์บุคคลครับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเราจะเอาใครล่ะเราไปประกาศตัวเอาตัวไปประกบกับมันแล้วเอาใครล่ะและคนของเรามันจะกล้าแสดงออกเหรอ นะท่านก็วิตกกังวลกันอย่างนี้ ก็ดีครับที่ท่านยกอันนี้ขึ้นมาผมจะได้อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งในแนวคิดนะครับ คือการที่เราจะตั้งรัฐบาลประกบกับรัฐบาลของคสช.วันนี้นั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยตัวบุคคลนะครับอันนี้ขอฝากเอาไว้ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง วันนี้เรื่องสำคัญที่ประชาชนสนใจนั้นนะเขาไม่ได้สนใจเรื่องบุคคลนะครับ ไอ้ฝ่ายคสช.นะ ไอ้ฝ่ายสนช.อันนี้นะ เขาตั้งรัฐบาลเขาตั้งคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะเขาเอาบุคคลมาโชว์เอาบุคคลมานำมาเปิดหน้า ไม่ว่าไอ้หม่อมอุ๋ยไอ้เฮียอุ๋ยนะหรือว่าไอ้สมคิดจตุศรีพิทักษ์และใครต่อใครเนี่ย ก็เอามาเปิดหน้าได้ไม่เป็นไรครับ แต่ไอ้ฝ่ายเราเสรีไทยเนี่ยไม่ต้องเอาคนไปเปิดหน้าครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาคนไปขายไม่ใช่เอาหน้าคนไปขาย เสรีไทยประกบเป็นรายกระทรวงไปเลยเสรีไทยนะ เสรีไทยมหาดไทย เสรีไทยอุตสาหกรรม เสรีไทยคมนาคมนะเสรีไทยคลัง เสรีไทยนะ กระทรวงไหนก็แล้วแต่เป็นเสรีไทยประกบเลยครับ และโครงการต่างๆที่มันทำออกมา ไอ้รัฐบาลยุทธเลทำออกมาวันนี้ ต่อไปนี้เนี่ยได้ยุทธเลไปนั่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะและของเราเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็ตั้งเลขาธิการเสรีไทยซึ่งเราถือว่าเนี่ยนะถือว่าสูงสุดในโครงสร้างของเราเนี่ย ก็เป็นนายกของเรานายกคนไทยนะไอ้ยุทธเลนะมันเป็นนายกของไอ้พวกเจ้า นะพวกเจ้า พวกอำมาตย์ แต่นายกของฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยนะเราต้องกล้านะไม่ใช่ว่าบอกแล้วว่าไม่ได้เล่นตลกไม่ได้มาพูดเรื่องตลกไม่ใช่มากระแนะกระแหน แต่เรื่องนี้มันต้องเรื่องจริงจังเลย วันนี้ถึงยุคที่เราต้องกล้าที่จะทำอะไรออกมาให้มันชัดเจนอย่างจริงจัง ในเมื่อเราไม่ยอมรับรัฐบาลมันเนี่ย เราก็ต้องมีคนของเราตั้งรัฐบาล และวันนี้หัวหน้ารัฐบาลของเราเนี่ยนายกไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์นะ เราไม่ต้องไปคิดถึงนายกยิ่งลักษณ์นายกทักษิณแล้วครับเรื่องชินวัตรวันนี้เก็บเอาไว้ก่อน วันนี้นายกจารุพงษ์นี่แหละ เอาจารุพงษ์เอาคุณจารุพงษ์เนี่ยนะครับมาเป็นนายกเพราะเป็นเลขาธิการใหญ่ของและเสรีไทย และต่อไปก็เสรีไทยกระทรวงต่างๆก็ประกบกันเข้าไปที นะ เสรีไทยประกบกันเข้าไป และเป็นไงครับ เรื่องในแต่ละกระทรวงออกมาตีแผ่หนึ่งโครงการนะ เราตีแผ่โครงการที่เขาทำดีไม่ดีเหมาะสมแค่ไหนจุดรั่วไหลอยู่ตรงไหนทุจริตคอร์รัปชันอย่างไร ครับ ตีทุกวันนะ และก็เสนอในทางออกของเราที่ดีกว่า เพราะวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้หน้าตาของคนเนี่ยนะไปสู้กันครับ แต่ใช้กึ๋นใช้ความสามารถและใช้จุดยืนและอุดมการณ์ เพื่อให้ประชาชนได้รู้ได้เห็น ท่านคอยดูนะครับว่าแต่ละเรื่องที่มันทำนั้นนะ มันจะประจานตัวพวกมันออกมาและพวกเราเนี่ยนะครับเอามาอธิบายเอามาขยายความและเราเสนอนะเราเสนอให้ประชาชนได้รับรู้ว่าถ้าเรารัฐบาลเราจะทำอย่างไรประโยชน์จะตกอยู่กับประชาชนอย่างไร เพราะวันนี้มันเห็นชัดว่ากลุ่มผูกขาด ที่อยู่กับกลุ่มเจ้านะเพียงไม่กี่ตระกูล มันจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลร่วมกันกับประยุทธ์นะร่วมกันกับทหารที่ร่วมกันยึดอำนาจ ดังนั้นที่มันเข้าไปคราวนี้นั้นมันจะไปทำทุกอย่าง นะเพื่อดึงเอาผลประโยชน์ทั้งหมดดึงเอาความมั่งคั่งทั้งหมดไปไว้กับพวกมัน ดังนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นโอกาสทองของเสรีไทย ของรัฐบาลเสรีไทย ที่จะต้องนะประกบกับรัฐบาลของไอเล นะแล้วเอามาอธิบายประชาชนรัฐถามว่ารัฐมนตรีของ เสรีไทยจะต้องเปิดหน้าไหมชื่ออะไร นะไม่ต้องครับ ใช้เสรีไทยมหาดไทยเสรีไทยอุตสาหกรรมเสรีไทยคมนาคม เพราะเราไม่ได้เอาหน้าตาไปโชว์แต่เอาความรู้ความสามารถเอาเรื่องจุดยืนเอาเรื่องอุดมการณ์เอาเรื่องการปกป้องผลประโยชน์ให้ประชาชนเป็นหลัก นะ นี่แหละครับ ร่างรัฐธรรมนูญเราก็ประกบรัฐธรรมนูญบริหารประเทศเราก็บริหารประเทศ นะ เชื่อนะครับท่านผู้ฟังครับ นะ ยังไงยังไงเนี่ยนะอย่างที่เราบอกแล้วนะครับว่า หมามันออกลูกเป็นแมวไม่ได้ คนเลวคนชั่วเนี่ยนะมันจะมานะทำดีมันไม่ได้หรอกครับ ถ้าคนเลวคนชั่วมันทำดีเขาไม่เรียกคนเลวคนชั่วเขาเรียกคนดีนะแต่ไอ้นี่เขารู้อยู่เผด็จการเนี่ยนะมันจะมาสร้างประชาธิปไตยเผด็จการมันจะมาทำเพื่อประชาชนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่ามันจะอ้างอะไรมันจะสร้างภาพอย่างไรนะครับ ถ้ามันทำเพื่อประชาชนวันนี้คนไทยเราวันนี้มันต้องรวยกว่าคนญี่ปุ่นประเทศไทยวันนี้มันจะต้องเจริญกว่าญี่ปุ่นเพราะเรามีวัตถุดิบมากกว่าญี่ปุ่นเรามีทรัพยากรธรรมชาติมากกว่าญี่ปุ่น เพราะว่ามันทำเพื่อโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่กี่คน ดังนั้นการยึดอำนาจคราวนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นการยึดอำนาจเพื่อทำเพื่อใคร นะ ดังนั้นเราเตรียมตั้งรับให้ดีตอนนี้นะครับเตรียมตั้งรับให้ดีนี่ครับสองเรื่องที่นะติดใจสงสัยถามกันขึ้นมาผมก็เล่าให้ท่านฟัง นะเพียงสังเกต นะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญ กับเรื่องรัฐบาลนะเอาละครับ ทีนี้ เรื่องนะชินวัตร ที่พวกเราติดใจถามกันมา ผมเอง แทบจะไม่อยากพูดถึงแล้วนะ เพราะว่าได้พูดไปแล้วคราวที่แล้วว่า ชินวัตรเขาจะทำอะไรอย่างไรก็ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะว่าเขาอยู่ในสภาพ ที่ถูกบังคับในตอนนี้ คือตอนนี้เนี่ยผมเห็นใจเขามากกว่าสมัยที่เขาเป็นรัฐบาล สมัยที่เขาเป็นรัฐบาลที่เขาเป็นนายกกันอยู่นั้นน่ะผมถือว่าตอนนั้นเนี่ยแย่ นะแย่เพราะว่าคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ ICC คุณก็เลี่ยงคุณก็หลบนะคุณไม่ไปให้สัตยาบันคุณเลี่ยงคุณหลบคุณอ้างสารพัดออกกันมาแก้ตัวกันมาสารพัดนะ ICC และก็นะกองทัพก็เหมือนกัน คุณมีอำนาจนะคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่กล้าแตะกองทัพ คุณไปโอ๋เขา นะคุณเอาไปให้เขาอะไรสารพัด จริงๆแล้วไปว่าที่ไหนนะครับ คนขึ้นเป็นรัฐบาลก็ต้องจัดการในกองทัพต้องดึงกองทัพมาอยู่ฝ่ายประชาชน ไม่ใช่ว่านะเอารัฐบาลไปเป็นขี้ข้ากองทัพ แล้วก็มาเหยียบประชาชนคนเสื้อแดงด้วยกันให้ยอมสยบ นั่นนะผมเนี่ยนะไอตอนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยผมบอกกันตรงๆเลย ผมถือว่าแย่ แต่ว่าตอนนี้ที่ใครๆก็บอกว่าวันนี้เงียบนะเงียบเลยชินวัตรไม่ออกมาแสดงอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งสิ้นวันนี้ผม ไม่ตำหนินะ วันนี้คุณไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ผมไม่ตำหนิหรอกครับ และอย่างที่บอกว่าจะสู้ไปสู้ทำไมยังไปเชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ ผมพูดนะอย่างเป็นกลางๆนะครับท่านผู้ฟัง ผมว่าไม่ไปฟังประยุทธ์ไม่ไปฟังประวิตรแล้วไปฟังใครแล้ววันนี้ไปฟังจตุพรณัฐวุฒิเหรอ ถามหน่อยที่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะชินวัตรเนี่ยนะเขาไม่ไปฟังประวิตร วงษ์สุวรรณเขาไม่ไปฟังประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ แล้ววันนี้นะเขาไม่ไปฝากความหวังไว้กับประวิตรกับประยุทธ์เนี่ยเขาไปฝากความหวังไว้กับใครไว้กับณัฐวุฒิจตุพรเหรอ กับเจธิดาถาวรเศรษฐ์เหรอ นี่นะผมย้อนถามท่านแบบง่ายๆตรงๆนี้ คือลักษณะตอนนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะตอนนี้เนี่ย ผมนะวิเคราะห์ของผมอย่างที่คุณบอกให้วิเคราะห์แบบสุดๆอะไรนั่นนะผมก็ไม่รู้ว่าสุดหรือไม่สุดแต่ผมขอเรียนว่าผมมองชินวัตรเขาว่าวันนี้เนี่ย เขาต่อสู้เขาต้องช่วยตัวเอง เขาต้องคิดช่วยตัวเองครับ เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ใครเนี่ยนะ มาช่วยเขาอะ เขาอยากให้คนช่วยไม่อยากให้คนช่วย ถามว่าเขาหันมามองพวกเสื้อแดงช่วยเขาได้ไหม ตอนนี้ช่วยเขาไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยนะผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาเนี่ยนะ ว่าเขาเนี่ยนะ จะไม่สู้แต่วันนี้ผมกลับมองว่าเขาสู้นะเพื่อช่วยตัวเองให้ได้ ดังนั้นใครก็ตามที่เขาเห็นแล้วนะ ที่ยังมีหวังที่เขายังพอหวังได้บ้างเนี่ย เขาก็ต้องหวัง เขาก็ต้องคบ และแม้กระทั่งประชาชนไม่ว่ากลุ่มไหนนะครับ ผมไม่เชื่อนะว่าชินวัตรเขาจะไม่เอาก็เอาทั้งนั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ย เขาต้องไปฝากความหวังไว้นะ กับประยุทธ์จันทร์โอชาและประวิตร นะซึ่งสองคนนี้เนี่ยนะ ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นคนที่เขาคิดว่าเขาน่าที่จะ หวังได้ จะไปหวังจากณัฐวุฒิจตุพรจะไปหวังจากสุเทพเทือกสุบรรณ จะไปหวังจากเนี่ยสสในพรรคเพื่อไทยเลย มันหวังไม่ได้นี่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะผมพูดแบบตรรกะแบบง่ายๆเลยนะแบบของจริงเลยเนี่ยนะ ว่าเขาเห็นว่าวันนี้เนี่ยนะถ้าคบกับนะประยุทธ์จันทร์โอชาคบกับประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้ มันน่าจะดีกว่าจะช่วยเขาได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้ นะ คือเขาเองก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะแต่ว่ายังดีกว่า ดังนั้นเนี่ยนะที่ท่านถามมาเมื่อกี้ที่ใครนะที่พี่บุตรไทยถามมาเนี่ย นะว่าถ้ายังไปเชื่อเขาอยู่เนี่ย ก็ต้องเชื่อดิครับ เพราะไม่เชื่อประยุทธ์ไม่เชื่อประวิตรแล้วจะไปเชื่อใครล่ะมันไม่มีใครให้เชื่อนี่ตอนนี้ใช่ไหมล่ะพี่บุตรไทย
ใช่ครับ
นะมันไม่มีใครให้เชื่อจะไปบอกว่านะจะบอกว่าชูพงษ์ช่วยได้เหรอ แต่ผมไปช่วยอะไรเขาได้ล่ะ เพราะว่าแนวทางของเรานั้นเป็นแนวทางต่อสู้เพื่อถึงขั้นเปลี่ยนระบอบก่อน เมื่อถึงขั้นเปลี่ยนระบอบก่อนแล้วนั่นแหละถ้าเอาชนะแล้วเปลี่ยนระบอบแล้วนั่นแหละไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันจบ แต่วันนี้เขาไม่ได้คิด ในเรื่องพวกนี้เขาคิดว่านะเขาจะไปคบกับใครอะไรยังไงที่เขาดูแล้วเนี่ยนะเขาจะมีภาษีดีกว่าหรือว่าเขาต่อรองผลประโยชน์อะไรกับใครยังไงได้เขาก็ทำเป็นการช่วยตัวเองวันนี้อย่าไปมองกันในแง่ร้ายมากนะ วันนี้ผมกลับเห็นใจครับแต่ไอตอนเป็นรัฐบาลนี่บอกตรงเลยผมไม่เห็นใจใครจะไปแก้ตัวแก้ต่างให้ยังไงเลยนะ เพราะไอ้ตอนนั้นนะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คุณอย่ามาอ้างคำโตๆว่าจะต่อสู้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีคุณจะไปทำโครงการและในโครงการนั้นแน่นอนละประเทศชาติเจริญไม่เจริญแต่ในโครงการนั้นคุณก็ได้ไปเยอะเพราะคุณไปหวังตรงนั้น นะและเสร็จแล้วเป็นไงล่ะโครงการนี้ก็ทำไม่ได้นะฮะ แล้วเขาก็เล่นงานจมเชี่ยวอยู่เนี่ย ดังนั้นเนี่ยท่านที่ไปติดใจอะไรอย่าไปติดใจเขาเลยครับ และในอนาคตถามว่าเขาจะมาร่วมกับเราไหม ผมว่าชินวัตรก็ร่วมกับทุกกลุ่มเลยครับถ้ากลุ่มไหนที่ช่วยเขาได้หรือว่าดูแล้วเนี่ยนะ ทักษิณจะได้กลับนะชินวัตรจะได้กลับมาเนี่ยนะครับ ก็เอาด้วยทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เฉพาะไอ้ตรงนี้นะครับและในอนาคตจะถามว่าเขาจะเอากับเราไหมถ้าพวกเราเข้มแข็งขึ้นมาเขาก็เอากับเรานี่ครับเขาจะไปเอากับคนอ่อนแอกว่าได้ไง ดังนั้นปัญหาว่าพวกเราเนี่ยนะจะต่อสู้กับฝ่ายเผด็จการและพวกเราจะนะหรือว่าเนี่ยนะเสรีไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเสรีไทยจะไปขึ้นอยู่กับทักษิณแล้ววันนี้ ต่อไปเนี่ยทักษิณก็ต้องรู้ว่าถ้าเสรีไทยเข้มแข็งขึ้นเขาก็ต้องมาหนุนต้องมาอยู่ นะแต่ถ้าเสรีไทยยังอ่อนแออยู่วันนี้เขาก็อาจจะต้องนั่นแหละครับ ก็พูดตรงๆเลยต้องคุยกับประยุทธ์มากหน่อยคุณกับประวิตรมากหน่อย ก็เป็นธรรมดา และก็ผมก็ยืนยันกับท่านบางคนบอกว่าเสรีไทยวันนี้เนี่ยนะทักษิณมาสั่งงานอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ผมก็เล่าให้ท่านฟังตรงๆกันไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้อยู่เบื้องหน้าอะไรทั้งนั้นนะครับและเสรีไทยวันนี้เนี่ยนะ ถ้าจะมองทักษิณก็มองกันในแง่ดี คือทักษิณเนี่ยนะเป็นเหยื่อของพวกเผด็จการ ทักษิณเป็นผู้ถูกกระทำ นะทักษิณไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายอะไรหรอกครับ แต่ทักษิณเป็นผู้ถูกกระทำทักษิณเป็นเหยื่อของเผด็จการ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปบอกว่าตัดทักษิณออกไปอย่าไปเกี่ยวกับทักษิณจริงๆแล้ววันนี้ องค์การเสรีไทยเนี่ยนะครับเขาขึ้นอยู่กับแนวทางขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอยู่แล้วดังนั้นใครจะเข้ามาร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งตัวเสรีไทยเองวันนี้เนี่ยนะแม้กระทั่งเลขาธิการใหญ่เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ท่านอย่าได้เข้าใจผิดบางคนไปความหมายว่าขึ้นอยู่กับนั้นทักษิณไปขึ้นอยู่กับปูไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยครับ เพื่อไทยขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยไม่ใช่นะฟรีไทยนะครับหรือว่าเสรีไทยเสรีไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ของเสรีไทยขึ้นอยู่กับหลักการและแนวทางของเสรีไทยคือต่อ